สี่สิบเนาะแม่ใจเออแม่ใจนุ่นสว่างห้าหมื่นกีบสี่สิบเอ็ดนางตุ๊ก
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบิดทุกคน
เออสาวพันกีบ บัดนี้สี่สิบสองเนาะรวมครูบาเฮาเออเพิ่นได้
เมื่อนี้มาซอยงานพี่น้องเอ้ยมา
เออห่วงปัจจัยเนาะโปรโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลเนาะเออเริ่มแต่ทางผู้หอมเฮา
มาโมมาทานน้ำเนาะ แม่ใหญ่สอนพี่น้องแม่ใหญ่สอนเพิ่นเสียชีวิตตั้งแต่วันคาน
เออสามแสนกีบก็มาบวกใส่กับ เออยาปูเฮาในเมื่อวานนี้เนาะรวมยอดแล้วก็ถือว่าห้าแสนสี่หมื่นกีบเออทางครูบาบำเพ็ญตนบำรุงสุขเนาะเออให้แก่ทางครอบครัวเออที่ได้สูญเสียเนาะเออกาทาง
แต่ว่า สาวแพงกับเมาเกี่ยวเขาหื้อเขาเนาะ ก็เลยบ่ได้มา บัดนี้ มื้อนี้มันเป็นมื้อส่งสการ ก็เลย เสียสละเวลามาร่วมงานเนาะพี่น้องมาซอยเวียกซอยงานมื้อนี้
ผู้ข้าฮับก็ได้มอบให้ทาง เออเจ้าภาพเพิ่นในเมื่อวานนี้ก็ได้รวบรวมก็เป็นปัจจัยห้าแสนสี่สิบพันกีบเนาะก็ได้หับจับเอาแล้วก็ได้มาหับจับเอา
คนก็ ยังใหญ่กัน
ต่อมาผู้ที่สี่สิบสามเนาะทางหนูพรพบด้วยครอบครัว
อยู่ห่ม ใหญ่กันอยู่เนาะพี่น้องอยู่ห่มอยู่เงา
เอ่อก็มีปัจจัยสองร้อยบาท เออสี่สิบสี่นอนางนอนห้าหมื่นกีบพร้อมด้วยครอบครัวสี่สิบห้าเมตองหวยม่วงนี่จึงแม่นในสองวันนี้เนาะ
ถ้าแพงก็สิไป ครัวบัดนี้พี่น้อง
เออห้าหมื่นกีบ
ว่าว่าอยู่นั้นมันยังใหญ่
อันนี้อยู่ครัวอยู่ครัว
อ่าเทมาซับมันแล้วนี่ นี่นี่
หน้าตา หน้าตาจ่อยมันหอนเลยเนาะ ถ้าจ่อยมากกว่าถ้าแพงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้พากันคนเขาจนบักเดึกๆนะ ตีสองกว่าๆเมื่อคืนนี้ จะได้พากันเข้ามาฮอดบ้าน มัดเขาค้นเขา
ซับมันแล้วนะ
แต่ว่ามัดเขากลางคืนก็เย็นพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อน
อ่าซับใส่กันนี่ นี่นี่ ซับลูกแกงลูก เด็กๆแจ้งแน่เนาะ
บอกกลมแล้วว่าซอยแต่ดึกๆผู้ จะสิเพนยังบ่แล้วอยู่เราอ่ะ
เออใส่กันนะใส่ถังนี่ เอา เออเนี่ยก็คือเนี่ยก็คนนี้เนาะมันเหาะมันแดด
เออ ว่าแนวได้มันสิดีก็เว้าเอาเห็ดเอาแล้ว ถ้าป้าบ่มาก็สิตากแดดอยู่
อ่า
สงสัยสิเป็นลม <coughs> น้องเคยข่อยนี่สิเป็นลมคาเคียง มันบ่คือปลาเมาปากแปรเด้ เราเว้าก็เราเว้าถือเนาะ
ปากแป้นี่
<laughs>
ใครอยากสร้างก็สร้างโลดเว้าเซย
อ๋อนั่นแม่นเนาะ
แม่นไม่มาให้กองนู้นตากแดดนี่มันตายได้ว่างานบ่ผ่านได้ว่ะ มันสิผ่านว่ามันฮ้อนแดดมันนี่
เออ ฮ้อนแดดเขาเจ้ากระถิ่มนี้บ่ล่ะ
ทีนี้ไปแล้วเขาเลยบอกว่าหยัง
พี่น้องเอ้ยเว้าพื้นผ่าตั้งหักกะกลางแล้วกี้นี่
ฮะ
ซุเพิ่นน่ะพากันซอยสิ้นตากแดดเสย
เอาเท้าโอมา
อันนี้ผู้นี้ซอย ซอยใส่บ่เออ เอาพี่อ่ะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
เอาพี่ออก
เพื่อเพื่อแล้วแล้ว
ผู้ชายก็จะแก่กลัว
<laughs> อันนี้ทางแม่ครัวพี่น้องแม่ครัว
อย่าเทให้มันลายเทที่ละเคิง
ปลาโถต้มต้มยานะมักกะโรนี
โอ้อยู่ได้ว่ายันมาเลี้ยงหมูขึ้นหันยังจับตี
เฮ้อ ไผอันนี้บักห้ามโต่งบ่หรือไผ โอ้ย ป้าดึงไว้กับบ่ทันมันได้แท้มันเห็นพอมันมันแหลนไปใส่
เนาะเสมาเหรเราก็ไปเสมา เอาไหม บ่นะลูกเมียนะลูกคนบ่มีนะ
มาไว้
เข้าแผนกหั่นเฮาฮะ
บ่บ่ทันได้จักเทื่อ
นี่สิได้เอา
ยังอันนี้
กัน
รอฮะ
อันใด ทางยังเก็บอาหารนี่ก็ลายเลย เอาไปเกะกะหยัง
เอาโค
ตีนมัน
จักเอามานำให้หยังโอ้ย
ตีนมันเสียไปลงให้หยัง
พวกตีนอันนี้เด้นี่พวก
ตีนกับนางเสียไปลงให้หยัง โอ้ยโบฮานน่ะนะสองมือ
เอาตั้งแต่กระดูกมันน่ะลง
เออพี่เอาสุ
อิหยังหกหยัง
มันอยู่น้องกัน
<laughs> เปิดกล้องมาแล้วขำพี่น้องเอ้ยขำกันหลังกล้อง แม่ใหญ่ซ้อน มันมานั่งอยู่หยังอ่ะนะ
คนละซ้อน คนละซ้อนคนละซ้อน
อันลืมสื่อน้องพี่น้องเอ้ยถามว่าไผอันนี้นะเห็นกันเท่าได้เถื่อเลยสื่อยังบ่จือเพราะว่าสอน ก็เลยว่า <laughs> แม่ใหญ่ซ้อนตายคือยังมานั่งอยู่ <laughs> ก็เลยคำกิ้งพี่น้องเอ้ยอย่าหายกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าออกกัน แม่เฒ่าวันหน้าก็จะมาหายข่อยได้
แค่ตั้งหมด
เอาเขาต้องเขาไปเอาถวยได้นี่เนาะจะย่อมาเนาะเบิด
แขกคนก็กำลังมาเนาะพี่น้อง เพิ่นเก้นเพิ่นเป็นคนเฒ่าคนแก่เนาะอายุเพิ่นแปด คือว่าแปดสิบเจ็ดปีแม่แปดสิบเจ็ดปีบ่ แม่ แปดสิบเจ็ดได้ยินแม่เฒ่าวันหน้าว่าวันวันชื่น แปดสิบเจ็ดปี
นี่แล้วพี่
เพิ่นก็มีลูกมีหลานหลายพี่น้องเอ้ยเสื้อสายแต่ก็ทางบ้านนาบ่อก็มาหลาย คนเฒ่าคนแก่แหละลูกหลานสิหลาย แม่ครัวก็หลาย แม่ครัวก็หลายอะไรเนาะคันคันซอยกันแต่ละงานแนวนี้มันก็บ่เมื่อยแหล้ว
เข้าที่พี่น้องเอ้ยต้องจัดใหม่
อืม
จนสิเป็นลมผู้อยู่ใน
แคทอยู่ในสิเป็นลมบัดคือบ่ใหญ่มา คือบ่ใหญ่มาป้าเมาไปใหญ่มาเบิด เออ
เอามาวางโฮมนี่ แล้วก็อันพักตัวสิหับแขกนะก็เตรียมมาแล้วเด้อ วันนี้เขาจะ
ขวดน้ำกินข่อยน่ะบ่ได้ยั่งข่อยเอามากินน่ะ
กินน้ำก็ท่านได้คืนซ้ำห้องไปอีกเลย มียังแม่นะนะ
แผนก Sawpeng พี่น้อง ตำคือเก่า เมื่อกี้นี่หั่นซีน ชอจอยปิดขวัญมักพีกพากันปิดแล้วอย่าลืมพากันล้างมือเด้ออย่าพากันไปเสร็จตาเด้อสิบอก จังไหน
ไปหาลูกเอื้อยแล้วไปกระได
โอ้ย คอยกันสิหาย เขาสิมาเสร็จใส่ Sawpeng ว่าซะ ช่วงนี้ตำมะหุ่งคือสิบ่ปานใดดอกไผกะเกี่ยวเขากินตำมะหุ่งกูมื้อ เนาะเอื้อย ช่วงนี้มักตำมะหุ่งบ่ปานใดดอก
มาขั้นตอนเสิร์ฟอาหารเนาะสลวนแหน่เด้อ สลวนวุ่นวายแหน่เด้อพี่น้องเด้อคนหลาย ตำบักหุ่งบ่ทัน
อันเคลียร์ออกแล้วโย่ออกไป
เด้อตำบักหุ่งนะมันเข้าตาเราบ่ต้องล้าง
จ้า จ้า
เขาเจ้าว่าตำบักหุ่งบ่ทันเขาเจ้าว่า
เอา เอ้ย เจ้าจัดละเจ้าโย่ออกโย่ออกเขายิบเอง
ออกยุ่ออกเลย
เออนั่นน่ะแหละ
นี่ใช้กระโตกนี่เลย
โอ้ยตักเต็มเลยเธอ
เอาไปเลยนี่บัตรแกงมาไว้บัตรนี้
เอา
แจวแจว
เจ้าเจ้า มาวันนี้ละ
ไผตักแจว ไว้ไว้ป้าแจว
ยังละแกงกันยังแกงกัน
เออ
ลาบลาบ ดาดดาดดาด
ตำมะฮงตำ
โย่ออกไป เบิ่งหยังแต่ซ้ำนี่
ต้มลงเลย
โคกนี่เห็ดเก็บมาผิดเครื่องโคก
เอออีนางเอามาแล้วยิบออกยิบออกโลดแกงไปเอาใหม่มาโลด มันจังทัน
เอาดาดดาด ครบแล้วโอ้ย
เอ้ยคันเจ้าน่ะก็ยิบออกยิบออกจังจัด ยังยัง
เข้ากันยกไปเบิดเลยก็ได้
จัดใส่
เอานี่ใส่
ต้องต้องบอกกันพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ยจะเป็น ผู้อยู่ขั้วนี่เอาละหนขนาด เออสอนต้องซอย
ไปเลยนี่ยกไปเลยผ้านี่
ส่งออก
พักเราพักเราพักเรา
ส่งออก ฮะ
เอาข่าวให้ป้าเนี่ย
ฮะ
กระโตกกระโตกมันเป็นข่าวเลย ตัวนี้ยังแกงตัวนี้
ถ้าอุ้มเจ้าไปเลาะเบิ่งมองได้ขาเจ้ากับ เออข่าวนะ
แกงยังบ่พอแกง
มันคนหลายเลยยันเบิ่งบ่ทั่วกัน
ตาดมันพอแล้วเจ้าพอนั่นพอนี่เพิ่มแกงยังแกง
คนคือหลายแต่ย่อยไหวก็บ่แล้วตะกลมว่ะ <laughs> เออหลาย ฮะ อัน ผู้ใดตักแกงก็ตักสีน้ำน้ำในเด้อผู้ตักแกงเด้อ เออ เออ ยกไป
แกงเด้แกงเด้
เอาแต่ลำนี้
เอ้ย เจ้าแล้วแล้วเจ้ายู่ออกโลดเจ้าบ่ต้องยกมันซ่า
กระโตกกระโตก
อาม่ากระโตกเป่านะ
บ่จะได้แต่ลาบดิบไปเสริมมาสั่น
ตำมะฮงอย่าเพิ่งตำมะฮง
เบิดแล้ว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 
เฮ้ยแค่นั้นจะไปดี
อีนางมึงหยิบเอาโลดในกระโตกนะ
เบิดแล้วสิ เอาตัวนี้ เจ้าว่าน้ำมันบ่มีบวงเขาเจ้าว่า
อีหลีติ บ่วงบ่พ่อว่าจักค่ะ
แกงแกง
ฮะ
ต้มนั่นเอาใส่เลยนี่ต้ม
ซีนเบิดเอาซีนออกมา
ยกไปเลยยกไปเลยยกไปเลยแกงไก่กินซีน
ไป
เบิ่งตัวนี้ก่อนเฮ้ย เออ
ไปไวๆเนาะ
เอามากระตุก
เบิ่งดูเบิ่งดูทางน่ะ จัดนะเบิ่งเบิ่ง
เอามาเบิ่งทาง สาว แพงมาเนี่ย อ้าวอ้าว อะไรอ่ะ
แม่ยังบัดนี่
อะไรจะทับหัวกันเลยเหรอ อ่าพี่น้องเอ้ยดูเดือดเดือด
เอ้ยนี่
เอาลงนั่นเลยเจ๊เอาลง
หกสุดท้ายท้ายสุดจ้า หกสุดท้ายแล้วบ่
เลย
ยังมีมะคุงอยู่ตู้เอาออกมา ป้าใครเอามะคุง เออเออ
เอาอีก
เฮานี่แหละใส่ธงเอาเข่ากันบ่มีคนหยิบออกบ่
เอามาเอ้ยมันเบิดแล้ว
ตัวใดเจ้าหามาว่าแต่มันได้
ผักบุ้งเบิดเด้อบอกไว้ก่อน
เบิดแล้วก็บ่เอาเฮ้ยเอาแต่กะหล่ำยุบๆค่ะ
จำนั้นแล้วก่อน
ป้าภาพกะสิอันบ่สวยงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คนหลายแล้วยืนอยู่กับที่
เอาก็มันว่าของเรา
ป้าเมาใส่เสียงนี่เด้อพี่น้องเอ้ยงานนี่นะ
จะใส่ผ้ากัน
เพราะว่า ร่วมงานกับทีมงานใหม่นะบ่ทันคล่องบ่ทันบ่ทันคล่องกันปานใดเพราะคนละหมู่บ้าน พี่น้องมาโฮมกัน
แจแจเจ้าแจ
หลายๆคน คนก็หลาย น่านทั่วแล้วบ่บัดนี้
อ้าว ใจเอ้ย ไปหาแน่จ้ะฮะ
โอ้จัดพักจนสิบ่อยู่เลย
เอาลุงลุงมาเสิร์ฟเอง
โอ้ย
ลูกหลาน
ที่นี่ คุณพี่ ก็ไรนี่พ่อว่าจะมาหุงนะพ่อ
เด้เอาตัวดาดนะ
เอามาเลย
เอาตัวซุกนะไป
อืม เป็นยังอย่างไร พ่อแล้วจะมาหุงนั่น
ลิ้นเรื่อย
เอาไปได้เอา หาตอนมาหุงบัด
ตอนมาคุงซับไว้ในตู้หะนะ
หากระแจ ไปถือ
ๆเออน่า
ไปเอากะลำหั่นกะลำ
ไปพากระลำมาแน่
เจ๊จอย กะหล่ำปี
พากระลำมาแน่
เอากะลำปีมให้เองเนี่ยเฮ้ยสองหัว
นี่จนตั้งกำลังตำอยู่
เขาอยู่ในไปเอาออกมาดู
เอาห่วง ดาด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 ห้าดาดห้าป้าจะไปท่านนี้ ดาด เออแต่ว่าแต่งไว้ถ้าว่าข้าราชการเคยจะจะหยกไปเลยนะ
แมนแมนแต่งจะ
เอาแต่งไว้ลูก
แต่งซ้ำห้องไว้จักสองซ้ำผ้านี่
เออมีดด้วย
บีอยู่ไส ไสบี โอ้บีบ่นี่
<laughs> ใส่บี ใส่บีว่าซั่น ฮะ เอาคลิปนี้จะขอจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศกะ อึกกระทึกคึกโคม สุดๆเลย ขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งสอง สาว แพงเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้ากินข้าวเพลง มันบ่อน ยกไปเบิดเลยนะลิ
อันนี้เป็นลูกสาวเพิ่นเนาะป้า
เชิมเชิมเชิม
มาแต่ไทยไปแล้วพี่น้องเอ้ยทำงาน ทำงานอยู่ฝั่งไทย
เอาแบบผ้าเลยเฮ้ยไปเสิร์ฟเฮ้ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดี